มาเลยค่ะ
เริ่มจากเพจที่ 1 เงินกู้
อืม
4 แสนล้านไปไหน
ค่ะ
ต่อไปนี้ผมดึงจากเอกสารของสภาพัฒน์
ค่ะ
สภาพัฒน์ก็คือ
สภา
สำนักงานคณะกรรมการ
พัฒนา
พัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เขาเรียกย่อๆสสชหรือสภาพัฒน์นะคะ
สภาพัฒน์ละกัน
นั่นแหละสภาพัฒน์เข้าใจง่าย
สภาพัฒน์ซึ่งเป็นแม่งานใหญ่ในการบริหารจัดการเรื่องการใช้เงินกู้ 4 แสนล้าน
ๆค่ะ
ระบุในเอกสารว่า
จะไปไหนบ้างไอ้400,000 ล้านเนี้ย
จะเอาไปทำ4เรื่อง
อ่ะมาดูกัน
1
พลิกฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
ฟังดูหล่อๆ
เข้าใจยากนิดนึงนะ
อ่ะ2
อันที่สองฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนด้วย
อันที่3
กระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือนแล้วก็เอกชน
อันที่4
อันที่สี่ก็คือยกระดับโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ไปถึงกระบวนการผลิต
สนุกดีนะ
ค่ะ
เอาละฟังดูหรูๆ
ฟังดูหรูแต่ว่าประชาชนอาจจะเข้าใจยากนิดนึง
ทีนี้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วจะบริหารจัดการแล้วจะใช้เงินก้อนนี้กันอย่างไร
ค่ะ
ใช้กับใครใช้อย่างไร
โครงการอะไรอ่ะเขาอยากรู้อ่ะ
และจะใช้เมื่อไหร่เขารอกันอยู่
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะสำคัญที่สุดเลยนะ
อืม
จำได้ไหมเราเคยสัมภาษณ์ดร.อุตตมะรมว.คลัง
ค่ะ
เคยให้สัมภาษณ์ในรายการของเราบอกว่าไอ้เจ้า4 แสนล้านเนี่ย
อืม
จะใช้จ่ายอย่างไรชัดๆเลยต้องเอาไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก
ฐานราก
อย่างที่สองวิธีใช้ทำไง
อืม
จำได้ว่าดร.อุตตมะบอกว่าจะสร้างความมีส่วนร่วมของประชาชนจะเอาชุมชนจะเอาท้องถิ่นจะเอาประชาชนจะเอาคนฐานรากเอาคนรากหญ้ามาร่วมคิดร่วมทำในเรื่องของการใช้เงิน4 แสนล้าน จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้ตอนนั้นที่ให้สัมภาษณ์นั่นตอนนั้นนะ
จำได้ไหม จำได้ไหมตอนนั้นนะ ตอนนี้ชักสงสัยจริงหรือเปล่า
ที่บอกไว้
ตอนนี้ชักสงสัยจริงหรือเปล่า
มาตรวจกันบ้านสิ
เพราะผมเองก็เพิ่งรู้นะ
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่ามีการออกคำสั่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เดี๋ยวนะมีเอาไม่โทษมีการออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ว่าด้วยการดำเนินการตามแผนงานหรือโครงการภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อเยียวยาปัญหา เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ประธานโทษนี่มือกฎหมายของรัฐบาลใครเขียนกฎหมายให้ลุงตู่
โควิด -19 โควิด -19 โควิด -19
ตั้งชื่อกฎหมายให้มันสั้นกว่านี้ได้ไหม
คือเอากระชับและเข้าใจง่ายๆ
เหนื่อย หมดเวลาแล้ว
เออ
โอเคนี่ก็เพิ่งรู้ว่า มีการออกระเบียบสำนักนายกว่าด้วยเรื่องของการใช้เงิน400,000 ล้านตรงนี้นี่แหละ
เอาพูดง่ายๆใช่นั่นแหละออกเป็นระเบียบสำนักนายกว่าจะทำอะไร
จะใช้จ่ายอย่างไร จะใช้จ่ายอย่างไรจะใช้ไปกับเรื่องอะไร
อืม
มีระเบียบสำนักนายก
ค่ะ
ประกาศในราชกิจจาเมื่อ 22 เมษายนอันนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
แต่เมื่ออ่านสาระในระเบียบสำนักนายกปรากฏว่ามันหนังคนละม้วนกับสิ่งที่ดร.อุตตมะเคยให้สัมภาษณ์
อืม
มันกลายเป็นเรื่องของการทำโครงการเพื่อการใช้เงินแบบ top down
อืม
สั่งลงมาจากข้างบนทั้งหมด
คือไม่ได้ฟังจากฐานรากว่าเขาอยากได้อะไรเหมือนที่บอกในตอนแรกว่าจะไปฟังกับคนในพื้นที่
เพราะไปอ่านระเบียบ
ชื่อยาวอะระเบียบสำนักนายกฉบับนี้แล้วกัน
อ่านกี่เที่ยวกี่เที่ยว ก็มีอะไรแปลกๆเช่นบางย่อหน้าระบุว่า
อืม
โครงการที่เข้าเงื่อนไข ที่จะได้รับ เงินในส่วน400,000 ล้านตรงนี้นั้น ต้องเป็นโครงการที่พร้อมดำเนินการที่พร้อมทำทันที
เออ พร้อมดำเนินการทันที
ฟังให้ดีนะตามไปเรื่อยๆพร้อมทำทันที
อืม อืม
พร้อมทำทันทีนะ
ก็เริ่มทำได้ทันทีอะแสดงว่าอะไรอะ
สงสัยเตรียมมาก่อน
อุ้ย
สอง หรือเป็นโครงการที่เป็นโครงการปกติ
เออ
เป็นโครงการที่ไม่ได้รับจัดสรรจากงบปกติ
ค่ะ
จึงมาขอใช้งบพิเศษในส่วน400,000 ล้าน
อ๋อไม่ได้อยู่งบประมาณรายจ่ายประจำปี
แสดงว่าไม่ว่าข้อ1หรือข้อ2ต้องเป็นโครงการที่คิดมาก่อน
อืม
เตรียมมาก่อนใครคิดใครเตรียม
เอออ่ะเป็นเครื่องหมายคำถามไว้นะ
มัน การมีส่วนร่วมของชุมชนไม่มีแล้ว
อืม
ไม่แค่นั้นนะมันถูกตีกรอบในเชิงนโยบายด้วยว่าไอ้เจ้า400,000
อืม
ล้านตรงนี้นั้น ต้องการให้เงินมันหมุนลงไปที่พื้นที่
ค่ะ
อย่างช้าที่สุด
อืม
กรกฎาคมถึงสิงหาคมเดือนนี้เดือนอะไร
อืม พฤษภาค่ะ
เดือนหน้าเดือนอะไร
มิถุนา
เดือนมะรืนเดือนอะไร
กรกฎากับสิงหาก็ต้องเริ่มและ action ได้แล้ว
ถ้าเขาบอกว่ากรกฎากับสิงหาเงินต้องลงไปถึงระดับพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นอะไรที่ข้าราชการ
โครงการรอ
ก็คิดไว้ก่อน
ใช่เตรียมพร้อมไม่หมดไม่งั้นจะ action ทันได้ไง2 เดือนข้างหน้า
หนึ่งต้องเป็นโครงการที่ทำได้ทันทีสองต้องเป็นโครงการที่ไม่ได้รับจัดสรรจากงบปกติจึงมาขอใช้งบพิเศษในส่วน400,000
แสดงว่ามีอยู่พร้อมแล้ว
ล้าน
อืม
สาม เม็ดเงินต้องถึงพื้นที่
กรกฎาสิงหา
อย่างช้าก็คือกรกฎา
อืม
วันนี้จะเข้ากลางเดือนพฤษภา
ค่ะ
ดังนั้นมัน top down แง่
อืมก็สั่งการลงไปเลยแหละพูดตรงๆจัดเบ็ดเสร็จเลยว่าจะทำอะไรยังไงพื้นที่ไม่ต้องคิดเดี๋ยวคิดให้
ถูกต้อง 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 มันมีบทเรียนนะมันมีบทเรียนนะ
อืม
มันมีบทเรียนนะ คิดกันอย่างนี้ top down กันอย่างนี้ มันจะเกิดสถานการณ์ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มหมายถึงถมลงไปในเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นถมอย่างไรก็ไม่เต็มเศรษฐกิจท้องถิ่นมันก็ไม่ฟังก์ชันผมมีตัวอย่างให้ดู
อืมเติมไปก็หายเติมไปก็หาย อืม อ่ะ
ผมมีตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
ผมมีตัวอย่างให้ดู ผมมีตัวอย่างให้ดู
อืม
นะ ย้อนกลับไปผมไปค้นข้อมูลจนกระทั่งเจอข้อมูลชุดหนึ่ง
อืม
ผมไปเจอข้อมูลชุดหนึ่ง
ค่ะ
ข้อมูลชุดนั้นได้รับใช่ไหมครับในมือมีใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มีไหมครับ
อืมอันนี้นะคะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มี
ผมก็ไม่มี
อ้าวหายไปไหนละ ข้อมูลเยอะ
อ่ะผมเอางี้ก็แล้วกัน
อืม
ผมย้อนกลับไปเมื่อปี 2559 แล้วก็ปี 2560 หมายถึงปีงบ
ค่ะ
เวลาพูดถึงปีงบ 59 มันคล่อม
อืม ค่ะ
58 59 เวลาพูดถึงปีงบ
ใช่ค่ะ
60 ก็คือคล่อม 5960 เข้าใจกันตามนี้นะ
ใช่มันจะค่อมเหลื่อมกันใช่ค่ะ
จำได้ว่า2ปีงบประมาณนั้นมีการทำโครงการกระจายเม็ดเงินสู่ชนบท
อืม
กระจายเม็ดเงินสู่ชนบท
ค่ะลงไปในพื้นที่นั่นแหละอืม
รวมทั้งสิ้น4โครงการด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
โครงการที่1
อ่ะไปดูกันเลยนะคะ
โครงการที่1
โครงการที่ใช้ชื่อว่าตำบลละ5 ล้านเมื่อ
ชื่อเป็นทางการนะชื่อเป็นทางการนะมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลตำบลละ5ล้านปีงบ59ละเลงเงินไปเท่าไหร่
39,743
โชคดีว่าปี 6 โชคดีว่าปี60ไม่มี
ล้านบาทใช่ไหม อืมอืม
โครงการต่อมาครับ
หมู่บ้านละ200,000คือโครงการอะไรอืม
เอาละครับ ชื่อยาวๆนะโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากปีงบ59ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
เออ ค่ะ 15,000 ล้าน
ปีงบ60เท่าไหร่ครับ
ปีงบ 60
ทีนี้ พอปีงบ60เขาก็แปลงจาก โครงการหมู่บ้านละ 200,000 เป็นหมู่บ้านละ 250,000 เมื่อเพิ่มยอดเป็นหมู่บ้านละ
ค่ะ ค่ะ
250,000 งบรวมจึงเพิ่มขึ้นเป็น
18,660 ล้านบาทค่ะ
โครงการที่4ครับ
หมู่บ้านละ500,000
ชื่อเต็มๆก็คือโครงการเพิ่มความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐผ่านกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละ
อืม
500,000 ในปีงบ59เท่าไหร่ครับ
ใช้ไปทั้งหมด 35,000 ล้านค่ะแล้วก็60อีก 30,000 ล้าน
คำถามก็คือ
ผลเป็นไงคะ
ต้นไม้ใบหญ้าแถวแถว ทุ่งกะลาร้องไห้มันแตกหน่อมันแตกยอดบ้างไหมอ่ะ
เออ มันโผล่พ้นดินขึ้นมายัง
มันแตกยอดบ้างไหมอ่ะ
อืม
นี่คือคำเปรียบเทียบนะ
อืมสะท้อนให้เห็น
ดังนั้นเที่ยวนี้กู้1 ล้านล้าน6 แสนล้านแจก หมดละอีก 4 แสนล้านจะเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากถอดบทเรียนในอดีตด้วย
อืม ค่ะ
ทราบว่าเรื่องนี้ถูกพูดกันในที่ประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษา ที่เพิ่งตั้งใหม่ชื่อเต็มๆก็คือคณะกรรมการ
เป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม
ใครเป็นประธาน
ประธานก็คืออาจารย์จรัสสุวรรณเวลา
ครับ
อืม
เราจะไปกันที่ศาสตราจารย์ วุฒิสารตันชัย
ค่ะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ละค่ะ
หมวกใบหนึ่งก็เป็นเลขาธิการ เป็นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
สถาบันพระปกเกล้า
หมวกใบล่าสุดอีกหนึ่งใบนั้นก็คือ
กรรมการคณะที่ปรึกษาทางด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมในสบคที่แหละค่ะ
ทราบว่าเมื่อวานก็คุยกันอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งเดี๋ยวต่อสายไปที่อาจารย์วุฒิชัยนะฮะ
วุฒิสารค่ะ
อาจารย์วุฒิสารประทานโทษ ทราบว่าเมื่อวานเนี่ยเขาคุยกันอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็มองหน้ากันแล้วก็ถามกันเองว่าคณะที่ปรึกษาชุดนี้ กรอบในการทำงาน
จะมีอะไรบ้าง
ควรวางอย่างไรควรจะทำอะไร
ใช่จะได้ชัดเจนกับแต่ละกรรมการแต่ละท่าน
ประเด็นที่สองเท่าที่ทราบที่คุยกันเยอะพอสมควรก็คือ ในช่วงเฉพาะหน้า เราจะเสนอแนวคิดอะไรให้กับทางกลไกรัฐบ้าง
พร้อมแล้วไปกันที่อาจารย์วุฒิสารตันชัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์วุฒิสารค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ อาจารย์ครับ ฟังมาว่าประชุมนัดแรกเมื่อวันศุกร์ก็คือวันที่5กรรมการในที่ปรึกษาคณะนี้หลายต่อหลายคนก็ยังงงๆอยู่เรื่องที่ได้รับการแต่งตั้งยังไม่ชัดเจนว่าจะให้มาทำอะไรใช่ไหมครับอาจารย์
ผมเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับว่า
ครับ
วันนี้เป็นการให้ความเห็น ส่วนตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากกรรมการก็ยังไม่ได้มีมติเรื่องการตั้งว่าใคร
ครับ ครับ โอเคได้ครับครับเข้าใจ
อ๋อค่ะความเห็น
จะ
เข้าใจ
ส่วนตัวของอาจารย์โอเค
สื่อสาร
เข้าใจ
นะครับ
โอเค
ผมคิดว่าวันแรกเนี่ยก็เป็นการพูดคุยกัน เรื่องของว่ากรอบการทำงานนะครับแล้วผมคิดว่าก็มีการมองถึงคือท่านประธานเองท่านคุณหมอจรัสเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดง ความเห็นเหมือนสนทนาธรรมเบื้องต้นนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ค่ะ
คำสั่งนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ ค่อนข้างกว้างนะครับว่าให้ความเห็นทางวิชาการ
กว้างมาก ครับ
ในการป้องกันแก้ไขปัญหาผลกระทบเศรษฐกิจสังคม
ครับ
ของโควิด -19 นะครับ ผมก็เรียนว่าในแต่ละท่านก็เนื่องจากแต่ละท่านมีมุมมองแล้วก็มีความสนใจในแอเรียของตัวเองนะครับแต่ว่าผมเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่า
ครับ
บรรยากาศเนี้ยดีเพราะว่าทุกคนแสดงความเห็นเสรีมาก
ครับ
และก็ที่สำคัญก็คือว่าผมคิดว่าเรามีข้อเสนอหรือความเห็นที่ ค่อนข้างตรงกันหลายเรื่องว่ากรอบของการทำงานเนี่ยมันมีหลายมิติครับของการมองเรื่อง
ครับ
post covid นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องของว่า มันมีสองระยะคือระยะของการ ผลกระทบในปัจจุบันกับผลกระทบระยะยาว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะนั่นแปลว่าผลกระทบปัจจุบันก็คือตอนนี้เรื่องการเยียวยาปัญหาต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของโรคเนี่ยจะแก้ปัญหายังไง
ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องของระยะยาวคือถ้า โรคนี้อยู่กับเรานานนะครับเราจะปรับตัวภาคธุรกิจภาคเกษตรภาคต่างๆจะปรับตัวยังไง
ครับ ครับ
นั่นคือการมองในมิติเวลานะครับ
ครับ
พอมามองถึงในมิติของเรื่องของระดับของปัญหาเนี่ย
ครับ
เราก็มองทั้งสองเรื่องครับว่าหลายคนก็พูดในมิติที่เป็นมหภาคคือเรื่องโครงสร้างใหญ่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะถ้ามันจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้องทำอะไรเช่นอีก2ปี3ปีข้างหน้าเนี่ย เรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของใช้ดิจิทัลทั้งหมดมันจะต้องทำอะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ ครับ
ค่ะ
หลายท่านก็ให้ความสนใจกับระดับจุลภาคคือไมโคร
ครับ
นะครับเช่นการแก้ปัญหาหรือกลุ่มเปราะบางทั้งหลายกลุ่มภาคเกษตรกลุ่มคนที่จะว่างงานกลุ่มรายได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมิติเรื่องของแมกโครไมโครโครงสร้างนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันที่3ที่ผมคิดว่ามันสำคัญนอกจากสั้นยาว ลึกแล้วก็เป็นโครงสร้างใหญ่หรือโครงสร้างจุลภาคแล้วก็คือ
ครับ
มิติในเรื่องของ sector ต่างๆนะครับเราพูดกันหลายมิติมากในคือคำว่าเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันใหญ่
ค่ะ
อือหือครับ
จริงๆแล้วพอพูดจริงในรูปธรรมมันต้องพูดเรื่อง sector นะครับ
ค่ะ
ครับ
เช่น sector เรื่องการหลักประกันเรื่องคุณภาพของการศึกษาหลักประกันเรื่องของการสาธารณสุขในอนาคตเรื่องของเศรษฐกิจระยะสั้นระยะยาว
อืม ครับ
sector ของผู้ประกอบการภาคท่องเที่ยวภาคเกษตรนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เป็น 3เรื่องใหญ่ละที่เรา
ครับ สามเรื่องใหญ่
อืม
คุยกันนะครับ
ครับครับเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
แล้วก็ อันนี้คือมิติของการมองปัญหา
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทั้งมิติเนี้ยมันต้องไปใช้กลไกที่เป็นมิติของการมองเรื่องระยะสั้นระยะยาว
ครับ
อืม
แล้วก็มองในเรื่องของจุลภาคมหภาค
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเรื่องนี้มันเหมือนกับรูบิกอะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
ค่ะ
รูบิกมันมี3แกน
ครับ
ค่ะ
นะครับเวลาเราพูดอะไรเราก็ต้องพูด3แกนนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้ในทั้งหมดเนี่ยที่พูดกันเนี่ยเราก็มีความเป็นห่วงอยู่ว่าการพูดกันวันนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานที่มีอยู่ภาวะ2อย่างคือ 1มันไม่นิ่ง
ครับ อืม
มันไม่นิ่งคือเช่นวันนี้สมมติว่าเราปล่อยเรื่อง unlock ไปแล้วเนี่ยมีธุรกิจสีขาวเริ่มเกิดเนี่ย
ค่ะ
อือหือ
ถ้าเกิดเราควบคุมไม่ดี มันก็เกิด second wave ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันจะกลับมาย้อนกลับมาเหมือนกับเรากลับมาล็อกดาวน์กันใหม่
ครับ
นะครับ กับอันที่สองคือภาวะที่ไม่แน่นอนเลยคือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือผมเรียนว่าทั้งโลกเนี่ยมันนี้มันทายไม่ถูกหรอกว่า สภาวะการมันจะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือประเด็นที่กรรมการหารือกันเบื้องต้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการพูดกันก็ยังพูดถึงเรื่องข้อห่วงใย
ครับ ครับ
ในแต่ละประเด็นที่กรรมการแต่ละคนมองเช่น
โอเค ครับ
มองปัญหาเรื่องการศึกษามองปัญหาเรื่องซอฟท์โลนมองปัญหาเรื่องมาตรการเยียวยา ก็จะมีประเด็นเหล่านี้เป็นรายละเอียดนะครับ
ครับ
แต่ว่าข้อสรุปที่ผมคิดว่าวันนั้นที่เราได้เบื้องต้นที่เห็นตรงกันก็คือว่า
ครับ
ค่ะ
เราคงต้องทำความชัดเจนว่า กรอบการทำงานเราจะโฟกัสที่อะไรนะครับซึ่งจะ
ครับ
อืม
มีการประชุมอีกในวันพรุ่งนี้
โอเค
นะครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวิธีทำงาน
วิธี
อือหือ
ค่ะ
เนี่ยคงหลักการใหญ่วันนี้ก็คือเนื่องจากทุกท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วก็มีองค์ความรู้ของตัวเองแต่ว่าเรายืนยันกันว่าเราจะไม่ใช้เรื่องความรู้สึกหรือความเห็น
ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาจากข้อเท็จจริงนะครับข้อมูลต่างๆงานศึกษาวิจัยของต่างประเทศที่มีอยู่ซึ่งวันนี้ก็มีหลายท่านครับที่อยู่ในนั้นที่ท่านตามเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีการอ้างอิงถึงงานต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
รวมไปถึงที่สำคัญคือข้อเสนอจาก
ครับ ครับ
ภาคส่วนต่างๆที่มีข้อเสนอมาแล้วครับ
โอเค ครับครับอาจารย์ครับวันนั้นทราบว่าคุณทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ ได้เสนอในที่ประชุมว่า มันควรจะมีการจัดลำดับเรื่องก่อนหลังที่จะเข้าไปโฟกัสนะครับ คุณทศพรเสนอให้โฟกัสไปที่โครงการที่จะใช้เงินกู้ฉุกเฉินเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านนะครับจาก1ล้านล้าน6แสนก็ไปแจกฟรีๆกันไปอีก4แสนล้านก็จะเอาไปใช้จ่ายในการทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ฐานรากนะครับคุณทศพรเสนอให้โฟกัสตรงนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกอันนี้ผม ถูกต้องไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคือท่านเลขาสภาพัฒน์เนี่ยท่านอาจารย์ทศพรก็ได้เสนอภาพว่า
ครับ
ตามพรบเงินกู้เนี่ยนะครับ
ครับ
พระราชกำหนดเนี่ยนะครับที่ต้องใช้เนี่ยมันก็มีเรื่องของบัญชีแนบท้ายท่านก็เล่าให้เราฟังครับว่า
ครับ
อ๋อค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกรอบที่ถูกคิดเอาไว้อย่างไร
ครับ
แต่ว่ากรอบนั้นก็เป็นกรอบที่ค่อนข้างจะมีความกว้างอยู่พอสมควร
ครับ
มีพื้นที่ของการปรับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ท่านเลขาสภาพัฒน์ก็เสนอให้กรรมการเนี่ยลองช่วยพิจารณานะครับว่าจะมีข้อเสนอหรือมีความเห็นอย่างไรคือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้มันก็อยู่ในหน้าที่ของกรรมการในส่วนของระยะสั้นและระยะปานกลางที่เขาจะเข้าไปเยียวยา
โอเค ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คุยในรายละเอียดเลยเพราะว่าเป็นการประชุมครั้งแรก
โอเค ครับครับครับ
นะครับ แต่ว่าในกรอบนี้ก็ถือว่ากรรมการก็พูดอย่างนี้ครับว่าเป้าหมายเราเนี่ย มีทั้งในแง่ของการมองสังคมระยะยาว
ครับ
นะครับว่าเราจะทำใช้โอกาสของหลัง post covid เนี่ยจะทำให้สังคม
ฮะ ครับ
รองรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้อย่างไร
อืม
อืม
จำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปอะไร
โอเคครับ
นะครับ ในสังคมไทยเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
รวมไปถึงการเสนอเรื่องมาตรการระยะสั้นระยะปานกลางที่รัฐบาลกำลังทำอยู่หรือแม้แต่กระทั่งมาตรการที่รัฐบาลทำเรื่องเยียวยาทั้งหลายซึ่งก็ปรากฏข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าอาจจะยังไม่ทั่วถึงบ้างยังน่าจะมีวิธีการอื่นบ้างเนี่ย
ครับ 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 ครับ
กรรมการท่านประธานก็บอกว่าเราก็สามารถ
ครับ
พิจารณาได้หมดเพราะเราเป็นความเห็นทางวิชาการ
ครับ โอเค
แล้วก็คงเสนอผ่านสภาพัฒน์นะครับก็คงจะเป็นทั้งสองส่วนครับคุณดนัย
ครับ ครับครับ อาจารย์ ครับครับอาจารย์ฮะเห็นที่ปรึกษาหลายคน ทีเดียวนะฮะ ไม่สบายใจหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากคุณทศพรเลขาสภาพัฒน์นะครับคุณทศพรบอกว่าธงของรัฐบาลก็คือไอ้เจ้า4 แสนล้านเนี่ย ตั้งธงจะให้เม็ดเงินเนี่ยมันลงไปถึงรากหญ้า ไม่ช้ากว่ากรกฎาคมขณะนี้เราพูดกันที่กลางพฤษภาแล้วนะฮะอย่างที่สองเมื่อไปดู ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการใช้จ่ายเงินในส่วน4 แสนล้าน
อืม
ก็พบประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีการล็อกไว้เลยว่าต้องเป็นโครงการที่ทำได้ทันทีต้องเป็นโครงการที่ไม่ได้รับจัดสรรจากงบปกติจึงต้องมาใช้งบพิเศษ4 แสนล้าน ฟังดูเงื่อนไขอย่างนี้แล้วก็ดูกรอบเวลาอย่างนี้เท่ากับว่า มันก็จะทำแบบเดิมๆนะฮะคือเอาเงินไปหว่านคิดจากราชการ
ล็อกโครงการ อืม
แล้วราชการก็ถือเงินไปหว่านเหมือนหลายปีที่ผ่านมาในช่วง 4 5 6 ปีที่ผ่านมาแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอะไรกันขึ้นมาไม่ฟังก์ชันขึ้นมาหลายคนเขากังวลอาจารย์กังวลด้วยไหมครับ
ค่ะ
วิธีการอย่างนี้ประเด็นนี้
คือในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะครับเรายังไม่ได้ดู ถึงโครงการที่พูดว่าคุณดนัยพูดว่ามีความพร้อมนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีการเรสว่าปัญหาเรื่องนี้ แม้ว่าจะเป็นเงินไม่มากนักนะครับ4 แสนล้านถ้าเทียบกับ
ครับ
GDP เนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในการลงไปคราวนี้เราก็อยากเห็นว่ามันทำให้ก่อให้เกิดการตั้งหลักหรือการสร้างปัจจัยพื้นฐานบางอย่างสำหรับอนาคตด้วย
ครับ
นะครับนั่นก็หมายความว่าทั้งในแง่ของตัวเนื้อโครงการและวิธีการทำงานเนี่ย ทางท่าน เลขาสภาพัฒน์ก็กำลังจะมาขยายนะครับ
อ๋อครับ
อืม
เพื่อให้ความเห็นเพื่อให้กรรมการนี้ให้ความเห็นแต่ผมเรียนว่า
ครับ ครับ โอเค
หลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่อาจจะอยู่ในข้อในพระราชกำหนดไปแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่ากรอบระยะเวลาเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะรับฟัง
โอเค
หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ย
โอเค ครับ
วันศุกร์นี้จะมีการคุยกันอีกรอบครับ
อ๋อวันพรุ่งนี้จะประชุมนะฮะ
พรุ่งนี้ประชุมอีกรอบใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้นัดประชุมอีกครับ
ค่ะอาจารย์ครับต่อตรงนี้จะเป็นตัวบังคับไหมว่าทำให้การคิดโครงการเหมือนมันต้องเซตไปเลยมันไม่ได้ฟังว่าในพื้นที่อยากได้อะไรจริงๆ
โอเค
จริงๆก็มีการหารือกันครับว่าลักษณะของการทำงานที่อาจจะมีทั้ง ไกด์ไลน์จากข้างบนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแกว่งเกินไป
ค่ะ ค่ะ
กับการริเริ่มจากข้างล่าง
โอเค
นะครับผ่านกลไกที่มีอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็เห็นว่าประสบการณ์ในความเห็นส่วนตัวนะครับว่าประสบการณ์ของความสำเร็จเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการ ให้อำนาจลงไปที่พื้นที่ไปแก้ปัญหา
ครับ
อืม
ตามความแตกต่าง
ค่ะ
ตามสภาพปัญหานะครับเพราะฉะนั้นโจทย์เนี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่อาจจะต้องกลับมาคิดกันครับว่า
ครับ ครับ
ในโครงการวิธีการทำงานของโครงการต่างๆเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการ top down อย่างเดียว
อืม
อ๋อต้องมาดูอีกที
แต่ถ้าจะไม่มีกรอบเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะทำให้การใช้งบประมาณนั้นมีความสเปะสปะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็อาจจะต้องมีการ fine-tune กันว่าจะบริหารจัดการอย่างไรในความเห็นของนักวิชาการนะครับ
โอเค ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ครับ
ในส่วนการตัดสินใจนั้นก็คงเป็นอำนาจ
ก็อยู่ที่รัฐบาล
อ่ะรอดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะราย
ของท่านรัฐบาลครับ
เอาละครับจะ
ละเอียด
ใช่ครับ
ติดตามการประชุมในวันพรุ่งนี้ครับอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะอาจารย์วุฒิสารตันชัยนะคะหนึ่งในคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมในศบคค่ะ
ครับ